สวัสดีครับ ผมโอ๊ตวรุณนะครับ จากช่องน้องไม่ต้องพี่ลองแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆถามมานะครับ ว่าเออจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าราคาขายจากกรมบังคับคดีนะครับ ว่าวันที่ประมูลเสร็จไปเนี่ยนะครับทรัพย์กรมบังคับคดีเนี่ยถูกขายไปในราคาที่เท่าไหร่นะครับ ก็เเรามีวิธีเช็คอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสามารถเช็คจากหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าที่เว็บไซต์กรมบังคับคดีนะครับ พิมพ์ว่ากรมบังคับคดีใน Google ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมเข้าไว้แล้วนะครับ เเดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะมีรายงานนะครับ ผลการขายทอดตลาดนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปตรงหัวข้อนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานของผลการขายย้อนหลังหกเดือนนะครับ เราเข้าที่รายงานผลการขายทอดตลาดนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นของจังหวัดอ่างทองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเคย ประมูลของอยุธยานะครับ แล้วก็อ่างทองเนี่ยจะเป็นคนละวันกันนะครับ อยุธยาจะเป็นวันอังคารนะครับ อ่างทองรู้สึกว่าจะเป็นวันพุธนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นวันตรงกันไหมนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นวันที่สามสิบมิถุนาแล้วกันครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็กดดูผลการขายนะครับ อ่ารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราดูจากหน้าเว็บนะครับ เอ่อดูจากในมือถือนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนนะครับ นี่ครับ อย่างทรัพย์แรกนะครับ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ราคาประเมิน สองแสนสามหมื่น เนี่ย อันนี้คืองดขายนะครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ย ที่วันนั้นวันที่ประมูลวันที่สามสิบเนี่ย ก็คืองดขายไปนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวันที่ขายได้นะครับ ก็จะมีอย่างอันนี้นะครับ ที่ดินว่างเปล่านะครับ ที่ดินว่างเปล่าเนี่ย ราคาประเมิน สามหมื่นสองพัน นะครับ ขายได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ก็จะมาดู อ่า อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นของธนาคารออมสินนะครับ ที่ดินพร้อมสิ่งสิ่งปลูกสร้างนะครับ ราคาประเมิน เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ขายได้ประมูลไปนะครับ หกแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ถูกกว่าราคาที่ตั้งไว้นะครับ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูทรัพย์ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงประมูลได้ถูกกว่าราคาประเมินอีกนะครับ หรืออาจจะเป็นรอบที่สี่แล้วก็ได้นะครับ ก็จะมีรายการบอกครับว่าถอนการยึดนะครับ ขายได้นะครับ อันนี้ก็ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ ประเมินสามแสนขายได้สามแสนแปดนะครับ อันนี้งดขายนะครับ เราก็จะดู จะดูได้ประมาณนี้ครับผม ก็คือเราจะไม่ไม่ทราบนะครับว่าใครเป็น ผู้ประมูลได้ไป เราจะทราบแค่ เอ่อ เอ่อทรัพย์ที่เอามาประมูลวันนั้นนะครับ รายการทรัพย์ที่เอามาประมูลวันนั้น แล้วก็ราคาที่ขายไปนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับราคาประเมินนะครับ ก็ยังถือว่า ถามความรู้สึกผมนะก็ถือว่าถ้าอย่างราคานี้ก็ยังแบบ โอเคนะครับ เพราะว่าใกล้เคียงกับราคาประเมินเลย ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่เอ่ออยากจะเข้าไปดู
ครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากรู้ว่าผลรายงานการขายทอดตลาดนะครับ ว่าวันนั้นเผื่อเราพลาดไม่ได้ไปประมูลนะครับ หรือว่าเราอยากรู้ว่าทรัพย์ที่ประมูลขายไปเนี่ย ตัวที่เราจองตัวที่เราสนใจเนี่ย ถูกประมูลขายไปในราคาที่เท่าไหร่ หรือว่ายังไม่ถูกประมูลนะครับ ก็ สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ตรงในหัวข้อรายงานการขายทอดตลาดนะครับ แต่จาก ที่ผมเคยเจอนะครับ ก็จะรู้สึกว่าจะอัปเดตช้าหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบ สักสองหรือสามวันจากวันที่ประมูลนะครับ ก็จะจะช้านิดนึงนะครับ อาจก็คือไม่ได้ว่าเสร็จวันนี้แล้วก็ประมูลวันนี้แล้วก็ตอนเย็นจะอัปเดตเลยไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น เอ่ออีกวันหรือสองวันเลยครับ ถึงจะมาอัปเดตให้เราได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ ก็ ถ้ามี ปัญหาหรือข้อมูลอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็จะพยายามช่วยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ช่องน้องไม่ต้องพี่ลองแล้วครับ ขอบคุณครับผม